ก็ของมิกกี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเนาะเป็นคนชอบเที่ยวต่างประเทศ
อืม
ชอบไปที่อากาศเย็นๆแล้วก็ชอบไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็ถ้ามีเวลาว่างก็ชอบไปสังสรรค์ก็ส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆในกลุ่มก็เนี่ยเจแปนก็เป็นเพื่อนเราก็
เออ ใช่
ส่วนใหญ่ก็เป็นแก๊งคู่ซี้ไปไหนกันไปกันตลอด
ส่วนจะเป็นไลฟ์สไตล์ประจำวันนะครับก็คือชอบ ไป explore อะไรใหม่ๆไม่ว่าจะแบบสถานที่เที่ยวหรือว่าร้านอาหารคาเฟ่อะไรเงี้ยครับ ของเราก็ใช้ส่วนใหญ่จะใช้ emotional นำครับ แบบรู้สึกชอบหรือว่ามี passion กับอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ go on
ตรงข้ามกับมิกกี้เลยเพราะว่าของมิกกี้เนี่ยก็มักจะใช้ logic นำก่อน
อืม
คือคือ passion โอเคแน่นอนมันต้องมี passion กับ emotion ว่าเอ้ยเราชอบสิ่งนี้เราเราอินกับอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายเราก็จะดึงกลับมาที่ logical ว่าโอเคมันมัน make sense ไหมมันคุ้มค่าในการลงทุนไหมหรืออันนี้เราจำเป็นยังไงเราได้ใช้อะไรกับมันบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นสองสไตล์ที่ แตกต่างกัน สิ่งของประจำตัวที่พกติดตัวตลอดวันไหนไม่มีคือออกจากบ้านไม่ได้นั่นคือยาดมยาดมแท่งนี้ สีดำ ก็ ต้องพก ออกจากบ้านตลอด
อืม
ถ้าวันไหนลืมวกรถกลับบ้าน บอกหรือให้คนรถจอดเซเว่น ซื้อ สำหรับยาดม Peppermint Black Inhaler ถ้าไม่มีเซเว่นนี้ไปเซเว่นหน้า
ของเจแปนน่าจะเป็นนาฬิกาครับ คือเป็นคนชอบนาฬิกามาตั้งนานแล้วแล้วก็
อืม
สะสมด้วยครับ อ่าแล้วถ้าของประจำตัวมิกกี้เป็นอะไรดี
ของประจำตัว ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นกระเป๋าเพราะว่าเราเป็นคนที่ติดกระเป๋าถือ
อืม
กระเป๋าที่เป็นลักษณะที่เป็น top handle เอ่อ
น่ารักมาก
ซึ่งซึ่งอันนี้อันอันนี้ก็จะเป็นของ
น้องหมา
Thom Browne จริงๆก็มีมีหลายแบรนด์แต่ที่ที่จะถือประจำจะเป็นของ Louis Vuitton ที่จะเป็นรุ่นที่เป็นเอ่อ top top handle เป็นเอ่อตัวตัวเอ่อ
อืม
trunk หรือเป็นอะไรเอ่อที่เป็นเป็นลักษณะเป็นกล่องเป็นอะไรที่มันมันถือได้มันหิ้วได้อันนี้ก็คือจะเป็นของที่เพื่อนบอกว่าเป็นเป็น signature เพราะว่าทุกทุกรูปที่โพสต์จะต้องมีกระเป๋าที่ถือเป็น
ใช่
top handle bag
ของเจแปนน่าจะลงทุนกับ ร่างกายตัวเองรูปร่างหน้าตาแล้วก็ physical การออกกำลังกายการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อสุขภาพที่ดีครับ
ซึ่งจริงๆมันก็คล้ายๆกัน เพราะว่าเราก็คิดว่าการลงทุนกับตัวเองเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรูปร่างผิวพรรณหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าจริงๆการการออกกำลังกายนี่ก็ใช่ เพราะเป็นการเสริมสร้างความแข็งแรงจากภายใน การที่มี inner ที่ดีเรียกกันเป็นทัศนคติในการมองโลกที่ดีมองโลกในแง่บวกเนี่ยทำก็ก็สามารถทำให้เรามีชีวิตอย่างมีความสุข
ใช่
แล้วบางทีเวลาเราเรามีความสุขจากภายใน มันสิ่งนี้มัน shine ออกมาภายนอก มันก็ทำให้เราเป็นคนที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครๆก็อยากจะ เข้าหา เพราะว่าการการที่เรามีแบบความคิดบวก
อืม
มีพลังบวกจากภายในที่พร้อมส่งมอบให้กับคนอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีดังนั้นก็คิดว่าอยากจะลงทุนอะไร คิดว่าอยากจะลงทุน เกี่ยวกับตัวเองทั้งภายในแล้วก็ภายนอก
การใช้ชีวิตที่ดีกับการลงทุนที่ดีใช่ไหมถ้าสมมติว่าเรามี plan ในการลงทุนที่ดี ไม่ว่าจะกับทรัพย์สิน asset หรือว่ากับตัวเองกับ mindset ต่างๆเงี้ยมันจะทำให้ ชีวิตเราแบบดีแล้วก็ราบรื่นขึ้นครับ
คือเราเราก็หาเงินมาได้ เราก็ใช้กับสิ่งที่เราคิดว่าเราเป็นการลงทุน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกับตัวเอง ในที่นั้นก็อาจจะเป็นการซื้อความสุขให้ตัวเองก็ตาม หรืออาจจะเป็นการลงทุนที่เผื่ออนาคตในเรื่องของ savings
อืมใช่
ต่างๆ ซึ่ง มันก็ทำให้เรามีความ มี financial security
อ๋อ
มันก็เป็นความเรียกว่าเป็นเป็นความเป็นความรู้สึก secure ขณะเดียวกันเนี่ยก็การใช้ชีวิตแน่นอนเราก็อยากมีความสุขตลอดในในการใช้ชีวิตที่ทุกอย่างที่เราทำที่เราทำมันก็ involve การใช้เงิน ฉะนั้นเนี่ย จุดจุดที่ balance คิดว่ามันต้องหาจุดสมดุล
อืม
ของแต่ละคนจริงๆมันก็มีหลักสูตรที่เขาหาใน Google เนาะในในอินเทอร์เน็ตนะว่าแบบ สามสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ สี่สิบ เท่าไหร่แล้วแต่ที่จะเป็น invest จะเป็น save จริงๆ สำหรับมิกกี้เองคิดว่าอัตราส่วนตัวนี้มันคือมันอาจจะไม่ได้ fix แค่ทีเดียวว่าแต่ละคนทุกคนต้องมันอาจจะไม่ได้อัตราส่วนเหมือนกัน
ใช่
แต่อยากให้รู้จักประมาณตัวเองว่าจริงๆของของเรามี situation อยู่ประมาณไหน แล้วเรา invest กับตัวเอง invest กับความสุขของตัวเอง แล้วก็ invest ในเรื่องของ future saving
ใช่
ประมาณไหนมากกว่า
เลือกลงทุนให้เข้ากับไลฟ์สไตล์กับชีวิตของตัวเอง
ใช่ เข้ากับไลฟ์สไตล์ใช่ครับ ของมิกกี้เนี่ยก็แน่นอนคือ basic นอกจากเงินฝากแล้วเราก็ต้องมีการไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันให้ผลตอบแทนมากกว่าเงินฝาก
ใช่
ซึ่งอาจจะเป็นพวกกองทุนพันธบัตรรัฐบาล หรือเป็นหุ้นตราสารต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราก็มีให้ทาง Asia Plus ก็ขอขออนุญาตเอ่ยชื่อ เป็นผู้ดูแลในส่วนของกองทุนในพวกนี้ให้กับทางทั้งทั้งของฝั่งตัวเอง แล้วก็ทั้งฝั่งของทางบริษัทที่เราก็ดูอยู่ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมันมีความผันผวนต่ำกว่า มันมีความ stable กว่า แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ liquidity สูงเวลาการใช้เงิน ก็มีซื้อลงทุนในพวกบ้าน คอนโดมิเนียม ทั้งในไทย แล้วก็ทั้งในต่างประเทศ เพราะว่าเราก็อยากจะ เรียกว่าเป็น diversification ใน asset หลาย ๆ หลาย ๆ asset ออกไป passion investment ก็มีเราก็มีซื้อนาฬิกาเนาะทุกคนเรา
ครับ
รุ่นอย่างอย่างพวกรุ่นรุ่นเราเราก็มี invest ไปนาฬิกาก็แล้วแต่ชอบชอบแบรนด์อะไรของเราชอบ Patek Philippe ตอนนี้ก็ชอบเป็น Rolex ก็เราก็จะมีลงทุนตรงนี้ก็ได้ได้ใช้ด้วยเก็บสะสมด้วยไว้ส่งส่งต่อใน generation ถัดไปก็ยังเป็นของที่มีคุณค่า ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แล้วแต่แต่ละคนเนาะ
ครับ
ของเจแปน
ของเจแปนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก passion investment นะครับ ก็อาจจะเป็นพวกนาฬิกาหรือว่า art toy งานอาร์ตต่างๆนะครับ ก็ชอบส่วนตัวด้วย แล้วก็ส่วน ลงทุนที่นอกจากเงินฝากเนี้ยทาง Asia Plus มีหลายแบบ
อืม
เออ product ให้เลือกเนอะแล้วก็หลายความเสี่ยงด้วย ซึ่ง ของเจแปนก็จะแบ่งพอร์ตเสี่ยงสูงกับเสี่ยงต่ำไว้แบบ ให้มัน balance กันนะครับ